สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญ ดังนี้ กองทัพเรืออินเดียทำการทดสอบยิงอาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซ BrahMos รุ่นปรับปรุง มีรายงานว่าเรือพิฆาต INS รันเบียร์และเรือพิฆาต INS รันวีเจ ชั้นราชบุตรของกองทัพเรืออินเดีย ประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงอาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซความเร็วเหนือเสียง BrahMos รุ่นปรับปรุงที่มีระยะยิง 900 กิโลเมตร โดยสามารถโจมตีเป้าหมายทางบกได้อย่างแม่นยำ ด้านบริษัท BrahMos Aerospace ระบุว่า อาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซความเร็วเหนือเสียง BrahMos ที่ทดสอบในครั้งนี้ มีการพัฒนาระยะยิงและมีคุณลักษณะยากต่อการตรวจจับ ทั้งนี้อาวุธปล่อยนำวิถีแบบครูซความเร็วเหนือเสียง BrahMos เป็นโครงการพัฒนาร่วมกันระหว่างอินเดียและรัสเซีย มีการพัฒนาเป็นระยะ โดยแรกเริ่มมีระยะยิงเพียง 290 กิโลเมตร มาเลเซียและเกาหลีใต้จะเสริมสร้างความร่วมมือด้านกลาโหมและอุตสาหกรรมทางทหาร มีรายงานว่าผู้แทนกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ และกระทรวงกลาโหมมาเลเซียได้ร่วมหารือในระดับ Working Level ในการประชุม Defense Policy Coordination Meeting ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ โดยได้มีการหารือในประเด็นการพัฒนาขีปนาวุธและนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ และเห็นพ้องที่เพิ่มความร่วมมือระหว่างกันในด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ การฝึกร่วม และอุตสาหกรรมทางทหาร ก่อนหน้านี้เมื่อมีนาคม 66 มาเลเซียได้ลงนามจัดหาเครื่องบิน FA-50 จำนวน 18 เครื่อง มูลค่า 920 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากบริษัท Korean Aerospace Industry ของเกาหลีใต้ คาดว่าจะเริ่มส่งมอบในปี 2569 กองทัพเรือจีนพัฒนาขีดความสามารถในการส่งกำลังบำรุงด้วยเรือรบ และเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ มีรายงานว่ากองทัพเรือจีนและกองทัพอากาศจีน พัฒนาขีดความสามารถด้านการส่งกำลังบำรุงด้วยเรือรบ และเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องอธิปไตยของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในระดับโลกด้วย โดยจีนได้มีการพัฒนาเรือสนับสนุนเคลื่อนที่เร็ว Type 901 ได้แก่หูหลุนหู และฉาก้านหู และเรือส่งกำลังบำรุง Type 903A ให้มีขีดความสามารถในการรับส่งเชื้อเพลิงในทะเล และได้ส่งไปปฏิบัติการร่วมกับเรือรบประเภทอื่น ๆ อาทิ เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาต Type 055 เรือพิฆาต Type 052D และเรือฟริเกต Type 054A ในพื้นที่พ้นทะเล อาทิ การปฏิบัติการคุ้มครองเรือพาณิชย์ในอ่าวเอเดน และน่านน้ำนอกชายฝั่งโซมาเลีย รวมถึงเข้าร่วมการฝึกในรูปแบบเสมือนจริง นอกจากนี้การประจำการเครื่องบิน Y-20 ในกองทัพอากาศจีน ยังเพิ่มขีดความสามารถในการลำเลียงทางยุทธศาสตร์ รวมถึงสนับสนุนการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ซึ่งจะทำให้เครื่องบินรบของจีนสามารถปฏิบัติการได้ไกลขึ้น และหลากหลายพื้นที่ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ